อยู่แล้วครับ แล้วก็เหมือนกับ
อ่ะใครครับปกติไป
เอ่อปกติไปทำงานครับ ไปถ่ายรถโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปกับอีเวนต์กับกันบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอหัวหินเนี่ยเป็นเมืองที่ดูวัยรุ่นขึ้นอาจจะดึงดูดวัยรุ่นเนี่ยให้ไปเล่นที่นู่นมากขึ้นครับ
อ่า ค่ะ อ่าอ่าฮะ ได้แล้วถ่ายรูปสวยด้วย
ใช่
ซึ่งในงาน Pepsi Hua Hin Summer Skate Festival เนี่ย สุดยอดมันจะมีไลฟ์สไตล์แบบ
ครับ
street culture ให้คุณได้อินกัน
ถูกต้องครับ
นะคะน้องการชอบถ่ายรูป
ครับกันชอบถ่ายรูปครับ
จะไปถ่ายรูปที่ไหนที่
กันอยาก ไป
Pop Up หัวหินที่จะมีขึ้นเซิร์ฟสเก็ต
กันอยากไปอินเตอร์คอนครับเพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นลาน
ว้า ว
แล้วถ้าเราสมมุติว่าเราเล่นสเก็ตตรงแบบข้างๆริมทะเลอะไรเงี้ยน่าจะสวยดีมากๆเลย
ค่ะ น่าจะสวยดี
ใช่ครับได้รูปด้วยแถมว่าสนุกอีกด้วยครับ
ได้รูปด้วย
ถูกต้อง
สนุกอีกด้วยอ่ะออฟต้องไปด้วยแล้ว
ใช่ครับ
ไปไปผม
ล่ะ
ไปกันหมดเลยครับ
ไปด้วย
เอาไปกันหมด
ใช่
ไปกันหมด
เอาไปกันวันไหนพวกคุณไปกันวันไหน
มีคริส มีออฟ มีกัน มีน้องกัฟด้วย
อ่ะไปกันวันไหนนะ ไปกันวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะใครที่อยากไปก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ
ไปวันที่หนึ่งครับหนึ่งพฤษภาคม
อ่าหนุ่มๆ เดี๋ยวเราจะอยากเห็นหนุ่มๆลองเล่นสเก็ตแล้วหรือยังคะ อยากเล่นเป็นอยู่แล้ว
กันพอได้ครับให้คุณเคนสอนใครก่อนปะปีไหมครับ
เอาเอาเอาบอร์ดมาเลยสอนใครก่อนดีปะปีอู้ปะปีลืมคนนี้ไปนานแล้วปะปีโอ้ย
หรือว่าพร้อม ๆ กันเลยสามคน
แล้วแต่ครูเคนค่ะครูเคน
ไอไอคริสอะเป็นอยู่แล้วผมว่า
เอาคริสโชว์อ่ะให้คริสโชว์ก่อนดีกว่าเราในฐานะที่เราเล่นเป็น
โอ้ โห
ระหว่างที่เขาจับไง
คริสไม่ต้องขึ้นเนินนะ
คริส
ไม่ขึ้นครับขึ้นไม่ได้ครับผม
ขึ้นลำบากนะ
แหมคริสก็ถ้าเกิดเล่นเก่งคริสก็ต้องเอาอะไรอ่ะมัฟฟินไปด้วย
โอ้ย
เอ้ยมัฟฟินมัฟฟินเคยขึ้นบอร์ดเนี่ยเขามีของตัวเองจ้ะตบมือให้เขาหน่อยเย้อ๋อต้องใส่สนับเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะทำไมออฟไม่ช่วยน้อง
ครับ
ใส่ให้เขาสิ ไม่ใช่ออฟอะช่วยกันสิเออมาช่วยกันนะจ๊ะทุกคนตรงนี้จ้าชี้เป้าจ้าตรงนี้จ้าอ่ะถ่ายรูปให้เพื่อนด้านหน้านะจ๊ะใส่ให้กันแล้วจ้า ยังไงตอนนี้นะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ยืนเว้นระยะห่างนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวได้.